จิตนั้นก็จะเป็นอิสระจากความทุกข์ด้วย แล้วเราจะเอาหลักธรรมนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของประจำวันของเราได้อย่างไร ขั้นแรกตรวจสอบแรงจูงใจของเราเอง ก่อนที่จะให้ทานลองหยุดถามตัวเองว่า เราให้เพราะอะไร ถ้ายังมีความหวังยังคิดถึงผลตอบแทนก็ไม่เป็นอะไร ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ ขั้นที่ 2 ฝึกให้โดยไม่หวังผล เริ่มจากการให้เล็กๆน้อยๆ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ ให้เพราะความเมตตาการุณ ให้เพราะอยากเห็นผู้อื่นมีความสุข ไม่ใช่อยากได้อะไรตอบแทน ขั้นที่ 3 ทำให้เป็นนิสัย เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ การให้ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จะกลายเป็นนิสัยธรรมชาติ เราจะรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ให้ ไม่ใช่เพราะหวังผลตอบแทน แต่เพราะจิตใจที่เบิกบาน สิ่งสำคัญที่เราต้องจำ ไม่ใช่ว่าของที่ให้เนี่ยจะต้องมีค่ามาก แต่สิ่งที่สำคัญคือให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ การให้ทานไม่จำเป็นจะต้องให้เป็นเงินทองเสมอไป อาจจะเป็นเวลา แรงงาน คำพูดดีๆ หรือแม้แต่รอยยิ้ม ก็ถือว่าเป็นการให้ทานเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราให้เพื่อตกแต่งจิตใจของเราเอง เพื่อให้จิตใจสะอาด บริสุทธิ์ เบิกบาน และเป็นอิสระจากความโลภ ความตระหนี่ สรุปง่ายๆนะครับ การให้ทานไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่เป็นการฝึกจิตใจ การให้ด้วยจิตที่แตกต่างกัน ก็จะให้ผลที่แตกต่างกัน 7 ระดับของการให้ทานที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เป็นเหมือนบันไดที่จะพาเราไปสู่ความสุขและความหลุดพ้นที่แท้จริง ระดับสูงสุดคือให้เป็นเครื่องประดับจิต ซึ่งจะนำไปสู่อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านลองนำไปปฏิบัติดู เริ่มจากการให้เล็กๆน้อยๆ แต่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน ให้เพื่อความสุขของผู้อื่น และเพื่อตกแต่งจิตใจของเราเอง วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ